เฮ็ดหยังเนาะครับ
ได้บ่เกิน120ครับ
เหยียบได้บ่เกิน120
แม่น
ห้าเกียร์ไว้
หก
หกเกียร์
แม่น
กองโซล่านี่
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนเบิดแล้ว
เปลี่ยนเบิดแล้วเนาะ
กรองอากาศเปลี่ยน
กองโซล่าเปลี่ยน
ครับ ศูนย์ว่าวาล์ว EV เสีย
เดี๋ยวผม เป็นเครื่อง 1.9 บ่
แม่นครับ เพิ่นว่าวาล์วตัวนี้เสีย ครับ
โอ้ ซีลีนอยด์
แม่น ก็คือทางศูนย์อะเพิ่นบอกว่า มาเปลี่ยนกระป๋องแล้วแมปปิดตัวนี้ ก็แนะนำมา
ครับ เดี๋ยวนี้มันเหยียบได้บ่เกิน120
แม่น
ผมขอไปลองได้บ่
ได้ครับ ได้ แต่ผมบ่รู้ว่าศูนย์มันปิดโพดตัวนี้มาหรือยังนะ
น่าสิยังนะครับ แม่น ถ้าศูนย์
เพราะว่าผมออกมาจากศูนย์แล้ว สู้ราคาบ่ไหว
ครับ ถ้าศูนย์
เพิ่นเสนอเปลี่ยนตัวนี้ 8,000 กว่า
ทุนเลย
ครับ
ครับ
แต่ช่างผู้เพิ่นอยู่หั่นล่ะ เพิ่นว่ามาเปลี่ยนตัวนี้ ปิดแมปปิดตัวนี้นะ
โอเคครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างเลิม ลานัดอะไหล่ซิ่ง นี่นะครับ มี 1.9 นะครับ ปัญหาโลกแตกคือซีลีนอยด์คุมกระป๋องนะครับ ตายนะครับ นี่ ซีลีนอยด์ตัวนี้นะครับ กระป๋องนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ กระป๋องนี้มันแค่เป็นตัวสวิตช์มันเฉยๆ ตัวมีปัญหาจริงคือตัวนี้ครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่ กับตัวนี้นะครับ นี่ ลูกค้าไปถามศูนย์แล้วนะครับ ศูนย์เสนอเปลี่ยน 8,000 นะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็สิบ่แม่นว่าหายนะครับ มันจะเป็นอีกอยู่ ก็เลยเปลี่ยน ลูกค้าก็เลยมาจัดโปรรีแมปนะครับ เป็นกระป๋อง กรอง หนุนท้ายรางนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ต่อใส่กระป๋องนะครับ โปร 499 นี่ก็จะมีเสื้อแถมนะครับ นี่ เสื้อแถมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกระป๋อง แล้วก็ใส่น็อตท้ายรางเลยนะครับ โอเคครับ
ตอนนี้ก็ทำการใส่กระป๋องเฟกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กรองอากาศอันใหม่ สีโฟอากาศได้ดีกว่ากรองอากาศอันเก่านะครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการอัดไฟล์ให้ลูกค้านะครับ เขียนสดกับมือนะครับ หลังจาก <coughs> อัดไฟล์แล้วก็จะไปลองรถกับลูกค้านะครับผม นะครับ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งวัดบูสต์เพื่อไปลองวัดบูสต์เบิ่งกับลูกค้านะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมครับ ตอนออกไปลองกับลูกค้า ลูกค้าสิบอกว่าแจ๋วหรือบ่แจ๋วนะครับ รอชมครับผม
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างปายนะครับผม ลานัดอะไหล่ซิ่งนะครับผม มื้อนี้นะครับ 1.9 นะครับ มาโดยปัญหาของว่ารถเหยียบบ่ออกนะครับผม กะลาวว่าขี่ได้ละแค่ 120 ลาวว่านะครับผม กะดูเบื้องต้นนะครับ กะพวกไอ้ซีลีนอยด์ควบคุมของกระป๋องหรือว่ากระป๋องนะครับ แม็กเกตนะครับ อาจจะเสียนะครับ ตัวนี้ออกมาลองเบื้องต้นเบิ่งซื่อๆนะครับ ว่ามันแม่นความลูกค้าบ่นะครับแล้วก็มีมอเตอร์เกจนะครับมาคอยวัดจับ คอยอุปกรณ์ต่างๆของรถนะครับผม อืด อืดเลยล่ะ F4 กับปกติอยู่ แต่ว่าอืดเลย ตัวนี้นะครับพวก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นเป็นปกติอยู่นะครับพวก F4 นะครับที่เฮ็ดให้รถอืดได้นะครับก็ขึ้นเป็นปกติอยู่นะครับก็อาจสิมีอย่างเดียวนะครับก็คือพวก กระป๋องนะครับพวกซีรีน้อยนะครับผมควบคุมของ กระป๋องนะครับอาจสิเสียนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวสิไปทำการแนะนำลูกค้านะครับหนึ่งอาจสิการเปลี่ยนกระป๋อง remap ปิดนะครับหรือว่าจัดชุดโปรไปเลยนะครับผมโอเคครับนะครับไปลองกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปบอกกับลูกค้ากันนะครับผมแนะนำลูกค้าโอเคครับ พี่ครับ เดี๋ยวผมสิแนะนำ ก็คือทางร้านตอนนี้มันมีชุดโปรโมชั่นอยู่ โปรอยู่ 4,990 บาท ครับผมหนึ่งที่ได้อ้ายที่ได้กระป๋องตัวนี้ไหมครับเป็นควบคุมใหม่แล้วก็สิเป็น remap ตัวนี้เพิ่มแรงมาแรงบิดรถอาจสิ การตอบสนองของคันเร่งอาจสิดีกว่าเก่าครับที่ดีกว่าเก่าครับผม หนึ่งที่ได้ตัวนี้ แล้วก็เป็นกรองอากาศจริง ตัวนี้ที่ดูดลมดีกว่าเก่า ครับผมที่พี่สิได้เด้ครับเป็นตัวนี้แล้วก็เฮ็ดน็อตท้ายล่างให้ แล้วก็เสื้อล้านให้ตัวหนึ่ง
เอ้ยเป็นเดิมๆนะครับ
พี่อยากได้เดิมๆ ผมว่าถ้าพี่อยากได้เดิมๆคือผมสิมี มันสิมีกระป๋อง
ครับ
กระป๋องมีตั้งแต่กระป๋อง1,500ได้ครับพี่
ครับผม
ครับแต่กระป๋องนี่1,500แล้ว เนี่ยมาวะ
อืมของพี่ปัญหาแล้วครับ
1,500แล้วก็ฟีดโคดอีกฟีดโคดนี่ผมโมโหว่าลูกพี่เสียจักบาทลูกพี่ ฟีดโคดกระป๋องจักบาท ฮะ พูด กระซ้ำหาพันอยู่คือเก่าแม่นพี่
1,500 3,500
ร่วมกระป๋องแล้วบ่ลูกพี่หรือปิดโคดซื่อ
บอครับเอาเฉพาะกระป๋องกับปิดโพด โบขาด
นะ
ไอ้เครื่องมันก็ยังเหยียบบ่ออกแม่นบ่ครับ
แม่นครับตัวนี้ผมสิแนะนำพี่ก็คือมันสิเป็นเดิมๆนี่แหละก็คือสิมีแต่ว่ามันน่ะ <laughs> สิเป็นกระป๋องเฟกมันสิควบคุมตัวนี้แล้วก็พี่สิได้ตัดปัญหาตัวนี้ออกไปเลยครับผมมันสิบ่เสียอีกก็คือเฮาสิปิดตัวนี้ไปเลยแล้วก็มี remap ก็เป็นเพิ่มแรงมาแรงบิดรถอาจสิขับขี่ดีกว่าเก่าจังซี่นะครับแม่น แล้วก็กรองอากาศนี่มันจำเป็นอีหลีที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าบ่เปลี่ยนนี่มีสิทธิ์โบขาดได้ เพราะว่ากรองเดิมมันเป็นผ้า ครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ
ลองขับเบิ่งเลยมัน
เพราะว่ามื้อวานนี่เกือบแซงรถ10ล้อบ่ผ่าน
ครับ
เหมือนมันตัดไปเลยนะครับขี่มาดี
ครับ อันเสียงมันจะมีเสียงฟีดฟีดอยู่นะครับนี่มันคือดอกดูดอาการดูดอากาศของกรอง
ๆครับ
คืออากาศมันบางนะครับกรองอากาศมันบางมันก็เลยดูดอากาศดี บ่ต้องตกใจว่ามันเสียงหยังอะนะ
ถ้าเราจะเปลี่ยนกรองนี่เราต้องเป็นกรองผาอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
แม่นครับคือรถเฮา เพิ่มแรงมามันแล้วแม่นเทอร์โบเฮาสิดูดอากาศหลายกว่าเก่า
ครับ
แม่นครับถ้าเฮาใส่กรองเดิมอากาศมันสิเข้าน้อยบาดนี้ให้ หมุนหมุนแต่มันหมุนซื่อมันบ่มีอากาศนะเฮ็ดให้โบมันขาดได้ครับตัวนี้
โอเค
แม่น แต่เว้าถึงอ่ะกรองตัวนี้มันก็บ่แม่นว่ามันจะได้เปลี่ยนดูนะแม่นถ้าเราดูแลรักษามันบ่ได้ขี่ดูแบบเป่าทำความสะอาดดีๆก็ห่วยได้แสนโลกันเนี่ยบางคัน
ครับ โอเคแล้วครับ
โอเคหน่อยเนาะ
ครับ
ครับก็ผมอยากให้ไอ้ครับอ่ะคือต้องให้ผู้ขับอยู่เลย
บ่มัน นะครับออกตัวดีกว่าเก่าแล้วก็เหยียบแล้วก็มานะ
อ๋อ ครับผมสำหรับคันนี้ก็จบที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ remap นะครับชุดโปร C เก่าๆนะครับก็มีกระป๋องนะครับลูกค้ามาด้วยอาการกระป๋องตายนะครับมันกระป๋องหรอกครับ solenoid มันตายนะครับกับปิด solenoid ไปแล้วก็ใส่กระป๋องแบบ อัดอากาศนะครับตัวนี้ ก็จบที่เรียบร้อยครับแต่ไปสนใจนะครับโปรดีๆโปรโมชั่นดีๆจากร้านนัดไอซิงโทรสอบถามที่ 0952322655 กับเพจเฟซบุ๊กผมนัดไอซิงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ